เผยสาเหตุแท้จริงดารารุ่นใหญ่ เอ้ชุติมา ยอมปล่อยให้แบงค์ยึดบ้านทันทีไม่ผ่อนต่อแล้ว หลังเลิกแฟนหนุ่มฟรองก์สุภกิจ เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังจากที่ฟรองก์สุภกิจอดีตแฟนหนุ่มของเอ้ชุติมา ได้ไปร้องที่สายไหมต้องรอดเพื่อขอความเป็นธรรมโดยบอกว่าเขานั้นถูกเอ้ชุติมาอดีตแฟนรุ่นพี่ กลั่นแกล้งด้วยการไม่ยอมจ่ายเงินค่าผ่อนบ้านและรถหลังเลิกกัน จนต้องถูกไฟแนนซ์ตามทวงและเตรียมถูกยึดทำให้ต้องเสียเครดิตไปเพราะเป็นชื่อของฟรองก์ล่าสุดทั้งคู่ได้มาเจอหน้ากันในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เอ้ชุติมาได้เปิดใจอีกว่าพี่เคยดูแลเขามาหกปีกว่าทั้งหมดที่เขาพูด ให้พูดไปและรอพี่แถลงทีเดียวเพราะคนอย่างพี่พี่ทำไรพี่มีหลักฐานให้รอแถลงทีเดียว ส่วนประชาชนที่ว่าพี่อยากให้ฟังความจากพี่ด้วยไม่ใช่ฟังความข้างเดียว เพราะพี่ทำอะไรพี่มีหลักฐานอยู่แล้วดังนั้นการที่เด็กอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีแล้วมีบ้านมีรถได้ทุกคนคงคิดได้คงไม่ใช่เงินตัวเองแน่ๆในเมื่อเขามีคนช่วยเหลือใหม่แล้วดังนั้นคุณจะฟ้องหรือคุณจะแฉกลับหรือฟ้องกลับไม่เป็นไร ทุกอย่างต้องมีข้อมูลมีหลักฐานทั้งนี้ภายหลังทราบอีกว่าสาเหตุแท้จริงที่เอ้ชุติมาปล่อยให้บ้านโดนแบงค์ยึด เพราะว่าคุณแม่ของฟรองก์สุภกิจบอกให้เอ้ชุติมาย้ายออกจากบ้านที่เธอดาวและผ่อนด้วยตัวเองภายใน สามสิบ วันและห้ามเอาอะไรไปนอกจากเสื้อผ้าเท่านั้น เธอจึงตัดสินใจไม่ผ่อนต่อและปล่อยให้แบงค์ยึดบ้านไปนั่นเอง